ค่าลดหย่อนภาษี ห้า ประเภทสำหรับวัยทำงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำไมการลดหย่อนภาษีถึงเป็นเรื่องที่เหล่าบรรดาที่คนเสียภาษีทุกคนจำเป็นที่จะต้องรู้ นั่นก็เป็นเพราะมีหลายต่อหลายคนที่เสียภาษีเป็นปกติอยู่แล้ว แต่หลายคนก็ยังไม่ได้ใช้การลดหย่อนภาษีอย่างคุ้มค่า ทำให้เสียภาษีมากกว่าที่ควรจะเป็น ทั้งๆที่บุคคลเหล่านั้นสามารถยื่นเรื่องการขอลดหย่อนภาษีได้หลากหลายช่องทาง ที่ทางรัฐได้กำหนดมาให้โดยสามารถนำไปช่วยลดจำนวนภาษีที่จะต้องจ่ายในแต่ละปี ช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าได้ ซึ่งในวิดีโอนี้เราจะมาดูกันว่าการลดหย่อนภาษีนั้นมีกี่ประเภท มีอะไรบ้าง และตัวเราจะสามารถใช้ประโยชน์เพื่อนำไปลดหย่อนภาษีได้อย่างไรบ้าง โดยการลดหย่อนภาษีนั้นสามารถแบ่งออกได้เป็น ห้า ประเภทหลักๆก็คือ ประเภทที่หนึ่ง ค่าลดหย่อนภาษีส่วนตัวและครอบครัว ส่วนแรก ค่าลดหย่อนภาษีส่วนตัวนั้นสามารถลดได้ทันทีจำนวน หกหมื่น บาทส่วนในกรณีที่มีครอบครัวแต่งงานจดทะเบียนสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย จะสามารถลดหย่อนได้เพิ่มอีก หกหมื่น บาท แต่มีข้อแม้ว่าคู่สมรสนั้นจะต้องไม่มีเงินได้ ต่อมาคือค่าลดหย่อนจากการฝากครรภ์และคลอดบุตรได้สูงสุดไม่เกิน หกหมื่น บาท ซึ่งหากสามีนำไปยื่น มีข้อแม้ว่าภรรยานั้นจะต้องไม่มีเงินได้ ส่วนถ้าใครมีบุตรก็จะมีค่าลดหย่อนบุตร ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดที่ สามหมื่น บาทต่อคน ส่วนบุตรคนที่สองเป็นต้นไป บวกเพิ่มสูงสุดได้อีก สามหมื่น บาทหรือแปลง่ายๆว่า ตั้งแต่บุตรคนที่สองเป็นต้นไปที่เกิดตั้งแต่ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สามารถลดหย่อนได้คนละ หกหมื่น บาท แถมยังไม่จำกัดจำนวนบุตรด้วย ความหมายก็คือ มีบุตรเยอะก็ยื่นลดหย่อนภาษีได้เยอะ ค่าลดหย่อนอุปการะเลี้ยงดูบิดามารดาของตัวเราเองแท้ๆ ทางสายเลือดได้อีกคนละ สามหมื่น บาท แต่มีข้อแม้ว่าทางบิดามารดานั้นจะต้องมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีต่อคน และจะต้องมีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป แต่ต้องระวังว่าหากมีพี่น้องหลายคนก็จะต้องตกลงว่าใครจะเป็นฝ่ายดูแล ฝ่ายนั้นก็จะได้รับสิทธิ์การลดหย่อน ส่วนฝ่ายที่ไม่ได้ดูแลจะไม่ได้รับสิทธิ์การลดหย่อน ส่วนบิดามารดาแท้ๆของคู่สมรสก็สามารถยื่นลดหย่อนภาษีได้เช่นเดียวกัน แต่มีข้อแม้เพิ่มเติมด้วยว่าคู่สมรสจะต้องไม่มีเงินได้ ต่อมาคือค่าลดหย่อนจากการอุปการะเลี้ยงดูผู้พิการ บุคคลทุพพลภาพได้จำนวน หกหมื่น บาท และผู้พิการจะต้องมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปี และจะต้องมีบัตรประจำตัวผู้พิการ รวมไปถึงจะต้องมีหนังสือการรับรองการเป็นผู้อุปการะอีกด้วย การลดหย่อนภาษีประเภทที่สอง ในกลุ่มของประกันภัย การสะสมทรัพย์ และการลงทุน ในส่วนของการลดหย่อนประกันชีวิตส่วนตัว สามารถลดได้จากการที่จ่ายตามจริง แต่จะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท โดยจะต้องเป็นประกันชีวิตที่มีความคุ้มครองตั้งแต่ สิบ ปีขึ้นไป ต่อมาคือค่าลดหย่อนประกันสุขภาพของตนเอง ลดได้สูงสุดไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาท และเมื่อรวมกับประกันชีวิตและประกันสุขภาพนั้นก็จะต้องไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ต่อมาเป็นประกันสังคม สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงสุดที่ ห้าพันหนึ่งร้อย บาท ค่าลดหย่อนประกันสุขภาพของบิดามารดา ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท และมีข้อแม้เช่นเดียวกันว่า ทางบิดามารดานั้นจะต้องมีรายได้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อปีต่อคน ค่าลดหย่อนประกันชีวิตบำนาญ ลดได้สูงสุดไม่เกิน สองแสน บาท หรือไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ค่าลดหย่อนกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ ไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้เช่นกัน ต่อมาเป็นค่าลดหย่อนกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ กบข ไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ ค่าลดหย่อนกองทุนครูสำหรับโรงเรียนเอกชน ไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือไม่เกิน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ ต่อมาเป็นกองทุนเพื่อการเลี้ยงชีพ RMF ลดหย่อนได้สูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาท หรือไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ กองทุนรวมเพื่อการออม SSF ลดหย่อนภาษีได้สูงสุดไม่เกิน สองแสน บาท หรือไม่เกิน สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ และกองทุนการออมแห่งชาติ กอช ลดได้สูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย บาท โดยในกลุ่มกองทุน RMF SSF กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ กบข และกอช เมื่อรวมกันแล้ว จะต้องไม่เกิน ห้าแสน บาท ซึ่งสำหรับเพื่อนๆวัยทำงานท่านใดที่กำลังมองหาช่องทางในการลดหย่อนภาษี ในช่วงท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ทางธนาคารกรุงไทยก็ได้มีดีลเด็ดในโครงการที่ชื่อว่า Krungthai InvestmentFestival สองพันยี่สิบเอ็ด ที่นอกจากจะได้ประโยชน์จากการลดหย่อนภาษีแล้ว ยังมีสิทธิ์ได้รับเครดิตเงินคืนสูงสุด หกหมื่น บาท เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์ประกันตามที่กำหนด ส่วนถ้าใครมีบัตรเครดิต KTC อยู่แล้ว ก็สามารถใช้ในการผ่อนชำระ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ได้นาน สาม เดือน หรือเลือกรับเครดิตเงินคืนสูงสุดจำนวน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อชำระค่าเบี้ยประกันชีวิตกรุงไทยแอคซ่าอีกด้วย และนอกจากนั้นหากใครที่ลงทุนในกองทุน KTAM SSF หรือ RMF ทุกๆ ห้าหมื่น บาท จะได้รับเครดิตเงินคืนเข้ากองทุน เค ที เอส ที Plus หนึ่งร้อย บาท โดยในส่วนนี้ระยะเวลาโปรโมชั่นอยู่ในช่วง สี่ มกราคม ถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งผู้ลงทุนควรทำความเข้าใจลักษณะสินค้า เงื่อนไขผลตอบแทน ความเสี่ยงและสิทธิประโยชน์ทางภาษี ที่ระบุไว้ในคู่มือการลงทุนก่อนตัดสินใจลงทุน โดยเงื่อนไขจะเป็นไปตามที่ธนาคารและบริษัทกำหนด ซึ่งดีลดีๆแบบนี้จะต้องรีบกันหน่อยนะครับ โดยคุณสามารถสมัครได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา โดยสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ kringthai ดอท คอม หรือคลิกที่ลิงก์รายละเอียดด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ ค่าลดหย่อนภาษีประเภทที่ สาม ในกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์ โดยจะมีค่าลดหย่อนดอกเบี้ยเงินกู้ซื้อที่อยู่อาศัยไม่เกิน หนึ่งแสน บาท ค่าลดหย่อนประเภทที่ สี่ ค่าลดหย่อนภาษีประเภทการบริจาค อย่างแรกคุณสามารถบริจาคให้พรรคการเมืองสูงสุด เพื่อนำไปลดหย่อนได้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท ส่วนในกลุ่มการบริจาคเพื่อการศึกษา การกีฬา การพัฒนาสังคมและโรงพยาบาลรัฐ สามารถลดหย่อนภาษีได้สูงถึง สอง เท่าของยอดบริจาคจริง แต่จะต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้หลังหักค่าใช้จ่าย และค่าลดหย่อนแล้ว ส่วนการบริจาคทั่วไป สามารถลดหย่อนได้ตามที่จ่ายจริง แต่ก็ต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของเงินได้ หลังหักค่าใช้จ่ายและค่าลดหย่อนแล้วเช่นเดียวกัน และค่าลดหย่อนประเภทที่ ห้า ค่าลดหย่อนภาษีจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐ ค่าลดหย่อนในหมวดนี้ก็จะขึ้นอยู่กับแต่ละปี จะไม่เหมือนกัน จะมีค่าลดหย่อนเปลี่ยนแปลงไปตามนโยบายของรัฐในปีนั้นๆ ซึ่งก็จะต้องรอฟังกันนะครับว่าแต่ละปีนั้นมีอะไรบ้าง และนี่ก็คือค่าลดหย่อนภาษีทั้ง ห้า ประเภท ที่วัยทำงานทุกคนสามารถใช้เพื่อไปลดหย่อนภาษี ก่อนที่จะนำไปคำนวณภาษีที่จะต้องจ่าย เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุด และถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter กันได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ